สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษนะ
วันนี้มาเจอกัน 24 มีนาคมนะครับวันอังคาร
ครับ
ข่าวแรกเนี่ยไปชมข่าวดีประเทศไทยกันก่อนครับคุณธีระครับ
อืม
เรื่องความสามารถที่โดดเด่นนะฮะของคนไทยเนี่ยจะว่าไปแล้วมีอยู่มากมายหลากหลาย
ครับ
แต่ด้านหนึ่งที่มีความโดดเด่นถึงขนาดเป็นแชมเปี้ยนโลกมาแล้ว 5 สมัยซ้อนครับ
อืม
นั่นคือการจัดสวนระดับนานาชาติ ระดับโลกในงานจัดสวนที่เป็นหนึ่งเดียวอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ก็คืองานเชลซีฟลาเวอร์โชว์ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษครับ
อืม
ที่เห็นในภาพนะครับก็เป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์เหรียญทองนัก จัดสวนชาวไทย 5 สมัยซ้อนครับ
ครับ
เดอโต้งคุณกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยา เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวนะฮะ เปิดประตูสู่ความยิ่งใหญ่สมัยที่ 6 นะครับ
อ๋อ
คาดว่าคงจะไม่ผิดคาดครับ กะตั้งเป้าไว้สัก 20 สมัยครับเป็นแชมป์โลกครับ
นี่กำลังจะไปแข่งอีกสมัยหนึ่งเหรอ
ไปป้องกันแชมป์สมัยที่ 6 ครับ
โอ้โห
นี่ฮะก็มีการมานี่ฮะ ส่งเสริมนะเชิดชูกันแล้วครับแหมต้องเชียร์คนไทยด้วยกันแล้วครับ
ฮะ
เอาศิลปะประเพณีวัฒนธรรมอล้ำค่าของคนไทยประเพณีไทยหลายอย่าง
อืม
สงกรานต์ลอยกระทงพุทธศิลป์นะฮะความเป็นเมืองพระพุทธศาสนา อันดับหนึ่งของโลกอย่างประเทศไทยนะครับ
ครับ
จะนำมาสอดแทรก เติมเต็มในการจัดสวนที่คุณกำพลตันสัจจาเนี่ยหมายมั่นตั้งใจจะนำไปอวดโชว์สายตาต่างชาติในฐานะแชมป์โลก 5 สมัย
อืม
ว่าที่สมัยที่ 6 หรือไม่ประการใด
ครับ
ก็คงต้องติดตามงานเขาจะมีนะครับ 20 ถึง 23 พฤษภาคมนี้
อืม
ถ้าคุณธีระและคุณผู้ชมที่ชมอยู่สนใจจะไปเป็นกำลังใจไปเชียร์นะครับ
ครับ
ก็บินไปได้ครับที่กรุงลอนดอน เมืองหลวงของประเทศอังกฤษนะครับ
ไปให้กำลังใจที่นู่นเลยเหรอฮะ
ไปให้ดูเลยครับ <laughs> ดูฮะดู ก็มีทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เออ
เมืองพัทยานี่คุณอิทธิพลคุณปลื้มนายกเล็กนายกเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นทัพใหญ่ที่จะไปด้วยกันนะครับ
อืมอืม
ไปเชียร์ไปส่งกำลังใจและทุกปีเนี่ยเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศไทยและก็ต่อ คุณกำพลสวนนงนุชที่เป็นแชมป์โลก 5 สมัยนะครับ
ครับ
คือควีนอลิซาเบธของอังกฤษเนี่ยนะครับพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
ทรงเสด็จพระราชดำเนินแวะมาที่มาทอดพระเนตรสวนที่คนไทยจัดและได้รางวัลทุกปีนะครับ
โอ้เลยโอ้โห
ท่านไม่ได้แวะทุกสวนนะนี่พูดตรงๆนะครับคุณธีระครับเพราะว่ามันเยอะเป็นร้อยๆเป็นร้อยๆประเทศนะครับ
เออ เราจะแชมป์5สมัย
แชมป์5สมัยต้องมีอะไรพิเศษทำให้พระองค์ท่านเนี่ย
นี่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 
สนพระราชหฤทัย นี่ไงนี่ไงฮะ
เออ
พระองค์ท่านมาแวะมาถามมาตัดกันเนี่ยมาคุยแบบเป็นกันเองเลยนะครับ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการกระชับความสัมพันธไมตรีอันแน่นแฟ้นเก่าแก่ระหว่างไทยกับอังกฤษอีกทางหนึ่งด้วย
อืม
นี่นะครับก็ขอ เป็นกำลังใจและขอเชียร์สุดหัวใจนะครับ
ครับ
ให้กับทีมไทยแลนด์นำโดยคุณกำพลตันสัจจาแชมป์โลก 5 สมัย คราวนี้จะไปเป็นแชมป์สมัยที่ 6 อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ที่งานเชลซีฟลาเวอร์โชว์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ
เอาใจช่วยอวยพรให้ได้แชมป์สมัยที่6
เอาใจช่วยเลยนะครับ ใช่เลยครับผมตั้งไว้ 10 สมัยนะครับ
นะ 10สมัยแล้ว
เอา10 สมัยเลยครับ
<laughs> เออคุณโต้มั่นใจไหม
เพราะโอ้โหมั่นใจเลยครับไม่เราดูคู่แข่ง
อืม
เขานำ concept ไงมันมี concept art concept art นี่มันเข้าใจยากคุณนี่ได้ครับ
เข้าถึงยาก
เข้าถึงยาก ผมไปดูโอ้โหบางทีงงๆนะดูจากภาพนะครับยังไม่เคยไปดูของจริง
อืมอืม
แต่ของเราเนี่ยมันสื่อถึงความเป็นไทยเอกลักษณ์ชาติพุทธศิลป์วัดวาอารามสถาปัตยกรรมโอ้โห นี่ยิ่งกับคุณต้องใส่อารยสถาปัตย์เข้าไปเองนะ ถ้าเกิดมีทางลาดมีอักษรเบลนะโอ้โหผมว่าแชมป์อมตะเลย
เออ
ใช่ไหมครับไม่แน่นะเนี่ยไม่แน่
เออ ใช่
เราก็ขายไอเดียด้วยไงแล้วก็โปรโมทประเทศไทยโปรโมทการท่องเที่ยวไทย
ครับ
ปีที่แล้ว25 ล้านกว่าคนต่างชาติมาเมืองไทยปีนี้น่าจะใกล้เคียงกันปีหน้าเอา30 ล้านเลย เพราะสู่ประชาคมอาเซียนไงเราตั้งเป้ารายได้เนี่ย
อืม
2.2 ล้านล้านบาทก็คงจะได้นะครับ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ส่วนเว็บไซต์ข่าวอารยสถาปัตย์แห่งแรกและแห่งเดียวในประชาคมอาเซียน
ครับ
www.udthailand.net เช้าวันนี้นะครับนำเสนอเรื่องอะไรนะครับก็เนี่ยแหละครับมีคนถามไถ่เรื่องของศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคุณยะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Universal Design Inclusive Design Design for All Friendly Design
ครับ
ที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยฮะตอนหลังๆนี่ชอบใช้ Friendly Design Friendly มันดูดีฮะ
เออ
ดูว่ามันเป็นมิตรมันอบอุ่นดีเป็นมิตรกับคน
การออกแบบที่เป็นมิตร
กับคนทุกคนทุกเพศ จะชายจะหญิงจะประเภทหนึ่งประเภทสองก็สุดแท้แต่ทุกวัยจะวัยเด็กวัยชราวัยร่วงโรยและทุกสภาพร่างกายอย่างเงี้ยนี่คือ
อืม อืม เออ
Friendly Design ก็ขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์ธรรมจตุนามซึ่งเป็นผู้แทนผู้พิการทางสายตาด้วยและอาจารย์ธรรมก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชสุดาไม่ดลสารยาด้วย
อืมอืม
ท่านก็ให้ความกรุณามาขยายความคำว่าอารยสถาปัตย์ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ
ครับ
ว่า คืออะไรควรจะหมายความแบบไหนอะไรผสมกับอะไรแต่เป้าหมายก็อย่างที่เราพูดบ่อยๆเลยครับคือการออกแบบที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์เข้าถึงได้ใช้บริการได้สะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
อืม อืมอื ม friendly design ใช้
ก็ friendly design ดีไหมคำนี้ดีไหมฮะ
คำนี้เออดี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 
ก็เป็นการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทุกคนทุกคนใช้ได้เหมือนกันนะครับทุกวัยทุกสภาพร่างกาย
เออ
คือที่เรามุ่งเน้นไปที่ผู้สูงอายุกับผู้พิการเนี่ยนะครับ
ครับ
เหตุเพราะว่าถ้าสองกลุ่มนี้ใช้สะดวกเข้าถึงได้เนี่ย
อืม
คนกลุ่มอื่นยิ่งโอ้โหโคตรละสะดวกครับคุณยะครับ
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
นี่ฮะก็เลยเป็นที่มาของการออกแบบที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์เป็นการออกแบบของผู้ที่เจริญแล้วประเสริฐแล้วการออกแบบของผู้ที่มีจิตใจสูงเป็นพระโพธิสัตว์ผู้ที่มองเลยจากตัวเองออกไปโอ้โห
อื้อฮื
วินิสมาหลาเกินไปไหมครับเนี่ย
ล้ำลึกจริงๆล้ำลึกและลึกล้ำ
ลักล้ำลึกลึกล้ำนะฮะ <laughs> ดูฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้มันต้อง go inter สู่ประชาคมอาเซียน
ครับ
friendly design เนี่ยก็อาจจะรวมความถึง inclusive design universal design รวมทั้งหลายทั้งปวงเอาว่าให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมนั่นแหละครับ เป็น friendly เป็นมิตรกับคนทั้งมวลจริงๆนี่นะครับ
ครับ
แล้ววันนี้เสร็จรายการเนี่ยผมก็ขออนุญาตคุณธีระนะคุณผู้ชมนะครับ
กลับบ้าน
จะไปดูพิตตี้
<laughs> ต้องกลับบ้าน
ไปดูรถโทษขออภัยไปดูรถ
<laughs> โอ้หลุดปากไปเต็มปากเต็มคำเลยนะ <laughs>
พอดร.ประจีนก็บอกมานานแล้วว่า ถ้าเกิดงานมอเตอร์โชว์ไม่มีพิตตี้เนี่ยคนหายไป 80%
จะไปดูพิตตี้
ผมกับคุณธีระเป็น1ใน 80
งานมอเตอร์โชว์นะฮะดูภาพเต็มๆหน่อย
วันนี้เริ่มแล้วนะครับ จริงวันนี้รอบสื่อมวลชน
ฮะ
พรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นรอบประชาชนทั่วไป 25 ถูกต้องครับ
อ๋อวันนี้รอบสื่อ ที่ไหนนะ
ที่ Impact เมืองทองธานี
อ๋อ
25 มีนาคมพรุ่งนี้นะครับถึงวันที่ 5 เมษายนอันนี้ภาพเก่าปีที่แล้วครับ ที่คุณธีระถามไปบ่อยน้องคนนั้นเขาอยู่ค่ายไหนนะ เขาทำไมเขายืนเมื่อยไหม
ที่เมืองทองฮะ
เยอะ ที่เมืองทองใช่ครับดร.ประจินต้นตำรับมอเตอร์โชว์
วันนี้รอบสื่อก่อน
ของแท้ ใช่ครับวันนี้รอบสื่อผมจะเอารถของผมไปด้วยไงรถคาม่าผมอ่ะ มันเป็นมอเตอร์โชว์ด้วยนะ ผมเคยบอกให้ดร.ประจินบอกดร.ประจินเอานี่ไปเป็นส่วนหนึ่งของมอเตอร์โชว์มั้งสิครับ
เหรอ
จะได้โชว์ญี่ปุ่นเขาบ้างโชว์ยุโรปโชว์อเมริกาว่า
แล้วคนก็จะได้พัฒนากันไปเรื่อยๆ
วันนี้ผมจะเอาไปโชว์ไง แล้วยังหาพิตตี้อยู่นะครับตอนนี้
แล้วฮะ
เอามีพิตตี้ด้วยเหมือนกันเลยฮะ
นี่
อย่าพิตตี้ไปด้วย
หาเจอยังพิตตี้อ่ะ
ก็อย่าไปหาข้างหน้าครับ
<laughs> เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ